ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่สิบใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
การครั้งหนึ่งมีตระกูลพ่อค้าอยู่สองตระกูลโดยถูกเรียกขานกันว่าตระกูลฝั่งเหนือกับตระกูลฝั่งใต้ตระกูลทั้งสองนี้ต่างก็รู้จักกันเองมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพราะในสมัยก่อนนั้นต่างก็พึ่งพาอาศัยกันแต่บางครั้งก็มีการแข่งขันอยู่ในที ในชาตินั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะ ได้ถือกำเนิดเป็นลูกชายในตระกูลฝั่งเหนือ พระเทวทัตได้ถือกำเนิดเป็นลูกชายในตระกูลฝั่งใต้ เนื่องจากตระกูลทั้งสองนี้รู้จักกันมานานแล้วลูกชายของทั้งสองฝั่งก็มีอายุอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน ต่าง รู้จักกันดีมีความสนิทสนมกันแต่ก็มีการแข่งขันกันในด้านการค้าอยู่เสมอๆอยู่มาวันหนึ่งเมื่อหน้าฝนผ่านพ้นไปเริ่มย่างเข้าสู่หน้าร้อนสภาพอากาศโดยทั่วไปเริ่มแห้งแล้ว พ่อค้าหนุ่มของทั้งสองตระกูลก็เริ่มเตรียมการจะเดินทางออกไปทำการค้าขายยังต่างเมืองเหมือนในทุกๆปีที่ผ่านมา จนวันหนึ่งพ่อค้าหนุ่มทั้งสองได้บังเอิญมาเจอกัน พ่อค้าหนุ่มจากตระกูลฝั่งใต้เอ่ยถามขึ้นมาว่า ในปีนี้เพื่อนจะเดินทางไปทำการค้ายังเมืองแห่งใดพ่อค้าหนุ่มจากตระกูลฝั่งเหนือกล่าวตอบว่าตั้งใจว่าจะไปยังที่ที่อยู่ ไกลมากสักหน่อยโดยเมืองที่เป็นจุดหมายปลายทางนั้นจำเป็นจะต้องผ่านเส้นทางที่ทุรกันดารทั้งขาดแคลนน้ำเป็นอันมากพ่อค้าหนุ่มจากตระกูลฝั่งใต้กล่าวว่าเช่นนั้นแล้วพวกเราก็น่าจะไปพร้อมกันดีหรือไม่พ่อค้าหนุ่มจากตระกูลฝั่งเหนือส่ายหน้าพลางกล่าวตอบว่าเพื่อนเอ๋ยข้าพเจ้าไม่ได้รังเกียจหรือความรู้สึกไม่ดีอันใดกับท่านหรอกนะแต่ว่าหากท่านต้องการที่จะเดินทางไปพร้อมกันเกรงว่าจะสร้างปัญหาในการเดินทางเป็นอันมากเป็นแน่ เนื่องด้วยท่านกับข้าพเจ้านั้นต่างก็มีขบวนคาราวานฝ่ายละห้าร้อย เล่ม เกวียน หากเดินทางไปพร้อมๆกันก็จะมีจำนวนคาราวานรวมกันถึง หนึ่งพัน เล่มเกวียนเลยทีเดียวซึ่งนับถือว่าเป็นขบวนที่ใหญ่มาก ทั้งจำนวนคนและวัวที่ใช้ลากน้ำกินน้ำใช้และปริมาณอาหารทั้งสำหรับคนและวัวต้องการเป็นปริมาณมากมายนักเกรงว่าแค่ปริมาณน้ำที่มีระหว่างทางก็คงไม่พอที่จะรองรับในเรื่องนี้ได้แล้ว อีกทั้งสินค้าที่นำไปก็คงจะขายได้ยากและราคาไม่ดีเพราะอยู่ดีๆก็มีสินค้าที่พวกเราขนไปพร้อมกันมานำเสนอขายที่มีจำนวนมากเกินไป ฉะนั้นแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าพวกเราสมควรที่จะไปค้าขายอย่างที่เห็นนั้นกัน คนละคราวเพียงแต่ว่าใครจะไปค้าขายก่อนหรือหลังก่อนก็เท่านั้นเอง หลังจากที่พ่อค้าหนุ่มจากตระกูลฝั่งใต้ได้สดับตรับฟังพร้อมกับนำมาคิดพินิจพิจารณาถึงเหตุและผล ข้อดีข้อเสียของการเดินทางไปค้าขายก่อนและไปทีหลังอยู่นานจนสรุปเปรียบเทียบจนได้ข้อสรุปแล้วจึงกล่าวขึ้นออกมาว่า งั้นเพื่อนข้าพเจ้าเลือกเดินทางไปก่อนแล้วกัน พลางนึกถึงข้อดีข้อเสียที่เลือกเดินทางไปค้าขายก่อนเพื่อนของตนเพราะคิดว่าการเดินทางไปทำการค้าขายก่อนจะได้ประโยชน์ที่ดีกว่าคือ ได้เดินทางบนถนนที่ราบเรียบกว่า วัวที่ใช้ลากเกวียนก็ได้กินหญ้าก่อนคนเองก็จะได้เก็บผลไม้ระหว่างทางกินก่อนรวมถึงได้ใช้น้ำที่อยู่ระหว่างทางก่อนและที่สำคัญที่สุดจะได้ตั้งราคาสินค้าตามความต้องการของตนเองได้อย่างเต็มที่พ่อค้าหนุ่มจากตระกูลฝั่งเหนือเมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อนแล้วจึงตอบออกมาว่าตกลงตามนั้นพลางคิดพินิจารณาถึงข้อดีและประโยชน์ต่างๆของการไปทำการค้าในภายหลังขึ้นมาว่าขบวนคาราวานของตนที่เดินทางไปในภายหลังย่อมไม่เจอกับเส้นทางที่ขรุขระ เพราะมีขบวนคาราวานที่เดินทางไปก่อนแล้วช่วยเกลี่ยดินให้แน่น ยิ่งขึ้นวัวเองก็จะได้กินหญ้าอ่อนที่งอกขึ้นมาใหม่หลังจากที่วัวในกองคาราวานที่เดินทางไปก่อนหน้าได้กินหญ้าแก่ไปจนหมดแล้วคนเองก็จะได้กินผักใบอ่อนที่งอกขึ้นมาใหม่เพราะคนในขบวนคาราวานที่เดินทางไปก่อนหน้านั้นได้กินพวกใบแก่ไปจนหมดแล้วคนและวัวเองก็จะได้ใช้น้ำมากินมาใช้โดยที่ไม่ต้องไปหาเอง เพราะกองคาราวานที่เดินทางไปก่อนหน้าได้ช่วยกันขุดหามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองและที่สำคัญที่สุดจะได้ไม่ต้องตั้งราคาสินค้าเองแต่สามารถตั้งราคาขายตามราคาที่พ่อค้าที่ไปก่อนได้ไปตั้งราคาไว้แล้ว ซึ่งก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเสียเวลาว่าควรจะตั้งราคาสินค้าแต่ละอย่างเท่าใดกันดี โดยมั่นใจว่าราคาที่ตั้งไว้แล้วนั้นย่อมจะทำให้ได้กำไรดีอย่างแน่นอน